เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Electrolux ทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็ว ชาร์จไฟหนึ่งครั้งทำความสะอาดพื้นที่ได้ถึง แปดสิบ ตารางเมตร มีหลอดไฟ แอล อี ดี ถึง สิบ ดวง ทำให้เห็นฝุ่นในที่มืดอับ สามารถดูดฝุ่นได้ทุกพื้นผิวบนพรม บนกระเบื้อง หรือพื้นไม้ สามารถปรับเปลี่ยนหัวดูดได้ตามต้องการ ซึ่งหัวดูดมีมาให้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวดูดเล็ก ดูดตามซอกตามมุม หรือดูดผ้าม่าน พร้อมกับท่อดูดที่สามารถดึงออกมาได้ พิเศษ หัวดูด ยู วี ซี สามารถยับยั้งไวรัสราและเชื้อโรคได้ ด้วยกลไก Uniflex Lift สามารถปรับระดับด้ามจับได้ตามลักษณะบุคคลที่ใช้ กล่องเก็บฝุ่นสามารถถอดล้างความสะอาดด้วยน้ำได้หมดทุกชิ้น สำหรับสินค้าที่ดีๆอย่างนี้จะต้องมีติดบ้านไว้นะครับ